สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับคุณครูจอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่า น้อยกว่า แล้วก็เท่ากับ นะคะ รอบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนับ1ถึง10แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูว่าจำนวนมากกว่า น้อยกว่า แล้วเท่ากับที่เราเคยเรียนมาแล้วเด็กๆจะเข้าใจหรือเปล่านะคะ ทีนี้คุณครูจอยถามหน่อยว่า มีวัวทั้งหมดกี่ตัวคะ มีวัวทั้งหมด4ตัว แล้วม้าล่ะคะ ม้า3ตัว วัว4ตัว ม้า3ตัว จำนวนนับก็คือ4กับ3นะคะ4เป็นยังไงกับ3นะ4มากกว่า3นะคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งสิคะ นกฮูกนะคะกับค้างคาวนะคะ นกฮูกมีกี่ตัว ช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5ใช่ไหม ค้างคาวมี6นะคะ นกฮูกมี5ค้างคาวมี6จำนวนนับ5กับจำนวนนับ6เราเอามาเปรียบเทียบกัน5เป็นยังไงกับ6คะ5เป็นยังไงนะน้อยกว่า6นะคะ กบกับตั๊กแตนนะคะ กบมีกี่ตัวเด็กๆนับเองนะคะ ช่วยคุณครูนับหน่อยเร็วกบมีกี่ตัว แล้วตั๊กแตนล่ะคะ ช่วยครูจอยนับหน่อยตั๊กแตนมีกี่ตัวคะ ใช่ไหมกบมีทั้งหมด4ตัวแล้วก็ตั๊กแตนมีทั้งหมด4ตัวนะคะเพราะฉะนั้น4ฝั่งซ้าย4ฝั่งขวามันเป็นยังไงกันนะ4เท่ากับ4นะคะ พี่เป็ดนะคะพี่เป็ดกับมด นะคะ เป็ดมีทั้งหมดกี่ตัวเด็กๆนับเอง แล้วมดล่ะคะ เป็ดมี5ตัวมดก็มี5ตัวเพราะฉะนั้นจำนวนนับ5กับ5เป็นยังไงคะ5เท่ากับ5นะคะ ปลากี่ตัว แล้วก็แม่ไก่กี่ตัวเอ่ย นับนะ ปลามี 5 ตัว ไก่มี 3 ตัว 5 กับ 3 5 เป็นยังไงกับ 3 นะคะ 5 มากกว่า 3 นะคะ ต่อไปแมวเหมียวมีทั้งหมดกี่ตัวนะ อย่าลืมนับนะคะ ทำไปพร้อมกันนะคะ อย่าลืมนะ แมวเหมียวมีทั้งหมด 2 ตัว แล้วสุนัขล่ะคะ สุนัขมี 4 ตัว ครูจอยไม่พูดแมวเหมียวกับสุนัขแล้วนะ ครูจอยพูดจำนวน 2 กับ 4 2 เป็นยังไงกับ 4 คะ 2 น้อยกว่า 4 นะคะ ในการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ เราจะเอาตัวเลขทั้งสองฝั่งมาเปรียบเทียบกันนะคะ โดยเราจะเริ่มต้นพูดฝั่งซ้ายก่อนไปหาฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นหลักนะคะ อย่าง 2 กับ 4 2 น้อยกว่า 4 นะคะ เด็กๆลองทำดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีจิงโจ้กับยีราฟ จิงโจ้เท่าไหร่เอ่ย 6 ยีราฟมี 4 นะคะ 6 กับ 4 6 เป็นยังไงกับ 4 เอ่ย 6 มากกว่า 4 พูดตามคุณครูด้วยนะคะ 6 มากกว่า 4 นะคะ ลองแบบไม่มีรูปภาพให้ดูสิคะว่าครูจอยกำหนดตัวเลขให้แล้ว เด็กๆจะสามารถเปรียบเทียบกันได้ไหมนะคะ คุณครูจอยกำหนดตัวเลขให้ตัวแรกให้คือเลข 9 ฝั่งซ้ายมือคือเลข 9 นะคะ ฝั่งขวามือคือเลข 6 9 กับ 6 นะคะ ถ้าใครยังเปรียบเทียบตัวเลขไม่ได้ คุณครูอนุญาตให้หนูเอาดินสอสีนะคะ มาฝั่งซ้าย 9 ฝั่งขวา 6 แล้วเปรียบเทียบจับคู่กันดูสิคะ ว่าฝั่งไหนเหลือเอ่ย ฝั่งไหนเหลือคะ ฝั่งซ้ายมือเหลือ เพราะฉะนั้น 9 กับ 6 9 เป็นยังไงกับ 6 คะ 9 มากกว่า 6 นะคะ ทดสอบอีกครั้งหนึ่งโดยที่คุณครูไม่มีรูปภาพให้นะคะ มีแค่ตัวเลขให้เด็กๆดูซิว่าเด็กๆจะตอบครูจอยได้ไหมนะคะ ฝั่งซ้ายมือคือเลขอะไร จำได้ไหม ลักษณะการเขียนอย่างนี้คือเลขอะไรคะ เลข 4 แล้วฝั่งขวามือล่ะคะ เลข 8 นะคะ ฝึกเขียนกันอากาศไปกับคุณครูด้วยนะคะ 4 กับ 8 4 เป็นยังไงกับ 8 คะ เป็นยังไงเอ่ย 4 น้อยกว่า 8 นะคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง ครูจอยกำหนดตัวเลขอะไรนะ ลุ้นจังเลย อ้าว มีเลข 5 กับเลข 5 ฝั่งซ้ายก็เลข 5 ฝั่งขวาก็เลข 5 นะคะ 5 กับ 5 เป็นยังไงคะ ตอบหน่อย เป็นยังไงเอ่ย ตอบคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะลูก 5 เท่ากับ 5 ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเด็กๆยังจำได้ไหม ถ้าครูจอยกำหนดให้แค่ตัวเลขนะคะ เด็กๆสามารถที่จะตอบครูจอยได้ไหมว่าจำนวนที่คุณครูกำหนดให้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันเป็นยังไงกันนะคะ มันมากกว่า น้อยกว่า หรือว่าเท่ากับนะคะ ตัวเลขอะไรนะ 6 กับ 9 6 เป็นยังไงกับ 9 คะ 6 น้อยกว่า 9 นะคะ ถูกไหมลองดูอีก ให้เด็กๆทบทวนบ่อยๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ฝึกซ้ำตัวเลขขึ้นมา แล้วหนูฝึกบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ครั้งนี้เราพบกันเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ